กินกับโกครับวันนี้ผมอยู่ร้านหมูปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่คุณผู้ชมครับ ร้านนี้จะอยู่ตรงถนนเส้นกาญจนาภิเษกถ้าใครมาไม่ถูกจับจุดเลยประมาณห่างจากแมคโครบางบอน1 กิโลเท่านั้น รสชาติจะเป็นยังไง มากินกันครับ
ร้านนี้ข้อมูลที่ผมได้รับมาเมื่อ 8 ปีที่แล้วเขาเปิดอยู่แถวพระราม 2 วันนี้ตั้งใจบอกตรงๆเลยจะตามรายการปัญญา 5 ดาวครับ ทางร้านก็จะเป็นติ่มซำบุฟเฟ่ที่ราคาเริ่มต้น 299 บาทเองครับ แต่วันนี้กินกับโกมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบในราคา 699 บาทกินไม่อั้นในเวลา 2 ชั่วโมง เพราะราคาที่พูดไปนี่คือได้เป็ดปักกิ่งแบบกินไม่อั้นตลอดเวลาเสิร์ฟแบบมาจุกๆเลยครับคุณผู้ชม ใครจะเชื่อไหมครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมสั่งมาครับ เปิดกันด้วยหมี่ผัดฮ่องกงเนื้อปูแบบร้อนๆรสชาติดีเอามากๆครับ หลังจากที่ผมชิมแล้ว ในความพิเศษนะครับเขาจะมีกลิ่นเตาถ่านหอมๆอร่อยครับ เมนูนี้แนะนำแถมยังได้ตัวราดหน้าฮ่องกงเนื้อปูแบบจานใหญ่ๆที่เสิร์ฟไม่อั้นอีกอันนี้ก็ถือว่าอร่อยครับ เมนูนี้ผมแอบเสียดายลืมปรุงไปหน่อยครับ เพราะว่ากินเปล่าๆก็เด็ดแล้วจ้ะแถมยังมีกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูให้เราได้ชิมกันอีกด้วยคุณผู้ชม โอ้โห จ่ายราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับ ส่วนนี้ก็คือเนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่เสิร์ฟมาให้กินอีกแบบจุกๆ แนะนำเพื่อนๆสั่งกับข้าวสวยมากินด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเด็ดเลย ทางร้านเขาจะเด่นเรื่องของตัวเนื้อปูครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจ และใครที่เป็นสาวกติ่มซำย่อมรู้ดีเมนูบักกุเตถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้ไม่ควรพลาดฮะ อันนี้ก็มีให้ เสิร์ฟมาพร้อมกับพริกน้ำส้ม โอ้โห ทางร้านทำมาได้ทีเด็ดเลยครับ ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าปอเปี๊ยะสดปูครับ กินรสชาติตัวน้ำราดมันก็ถือว่าหวานหวานๆกินอร่อยครับ และที่สำคัญเขามีกุ้งถังที่ลวกมาแล้วพร้อมน็อกแบบเย็นๆให้เนื้อสดเด้งๆ เสิร์ฟมาให้ 5 ตัวต่อถังถ้าเกิดว่าใครกินหมดแล้วจะขอเพิ่มก็ได้นะครับแหมคุณผู้ชมครับ กุ้งขาวลวกสดๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทีเด็ดว่ะส่วนอันนี้เขาเรียกว่าห้อยจ้อปูที่เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มบ๊วยเหมือนกันฮะ เสิร์ฟมาร้อนๆระวังปากด้วยนะคุณผู้ชม ผมชอบนะตัวห้อยจ้อปูครับ และนี่ไงคือเป็ดปักกิ่งที่ผมบอกไปไงคุณผู้ชม กินไปเถอะเสิร์ฟมาพร้อมแบบไม่อั้นถ้าเกิดคุณมีปัญญากินได้ก็สั่งกินกันไป เมนูนี้สำหรับผมแล้วแนะนำเวลาเขาเสิร์ฟมาร้อนๆคุณต้องรีบทานเลยอย่าปล่อยให้เย็นนะครับเพราะไม่งั้นแป้งมันจะชืดไปแถมยังมีปลากระพงนึ่งซีอิ๊วขนาดครึ่งตัวให้ทุกคนได้ทานด้วยตัวน้ำจิ้มซีอิ๊วเนี่ยผมบอกว่าหอมมากๆฮะไอ้นี่เมนูนี้ทำมาไม่ธรรมดา ทุกท่านครับ ผมบอกเลยนะครับ อย่ามองว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ต์แล้วก็ทำไม่ถึงเครื่องนะความเจ๋งของทางร้านเขาทำกันจานต่อจานไม่มีการทำทิ้งไว้นะคุณผู้ชม 499 ผมบอกเลยว่าคุณจะได้กินแบบที่ผมกินทุกอย่างแบบไม่อั้นใน 2 ชั่วโมงเอาคิดดูแล้วกันบอกกับเพื่อนๆทุกคนเลยครับ ยังมีอีกหลายเมนูที่ผมไม่สามารถทานได้ภายในคนเดียว เชื่อไหมครับ หลังจากนี้ที่ขายเสร็จปุ๊บนี้เป็นลาภปากของทีมงานจริงๆ เอาเป็นว่างานนี้นะครับต้องยกเครดิตให้ปัญญา 5 ดาวจริงๆ ผมตามมาถือว่าไม่พลาดจริงๆครับ สรุปการกินติ่มซำของร้านนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนต้องมาทานตอนร้อนๆเลยฮะเพราะคุณจะได้อรรถรสของรสชาติแน่นอน
อยู่กับผู้จัดการร้านครับพี่รัฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่รัฐร้านเปิดมากี่ปีแล้วพี่
ถ้านับจากพระราม2ที่เราย้ายมาก็ประมาณเกือบ8 ปีแล้วครับเขาจะมาทานติ่มซำส่วนมากก็จะเน้นที่ราคา699สูงสุดเพราะทั้งเมนูทานได้หมดนะครับอาหารจานหลักของเราทุกอย่างเราทำสดใหม่ทั้งนั้นเลยร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าครับจนถึง 3 ทุ่มร้านเราอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะง่ายๆเลยนะครับ เลยแมคโครบางบอนมาแค่1 กิโลเดียวติดกับห้างปั๊ม PT แก๊สครับไปที่เพจ Facebook เลยครับนะครับเพจ Facebook ของเราจะมีหมูปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่นะครับ กดเข้าไปแชทถามได้ทุกอย่างแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างบนหน้าเพจตลอดเวลาครับเรารับตลอดเวลาครับ
ง่ายมากครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
รู้เรื่องกินกับโกไปก่อน ลองไปกินดูนะครับ อร่อยจริงๆครับ